สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดย์ครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดอจทป.4 หน้าที่ 66 นะคะ โดยในวันนี้นะคะก็จะเป็นข้อ 1 ใหญ่และอีก 12 ข้อย่อยค่ะ เขาบอกไว้ว่าให้เราเนี่ยอ่านประโยคนะคะ แล้วเขียนจำแนกส่วนประกอบของประโยคลงในตารางนะคะ ประโยคก็จะมีทั้งหมด 12 ประโยคใช่ไหมจากนั้นนะคะ ก็จำแนกว่าแต่ละประโยคเนี่ยอันไหนเป็นประธานอันไหนเป็นกริยา แล้วก็อันไหนเป็นกรรมนะคะ ในส่วนประกอบของแต่ละประโยคนั่นเอง ไปดูกันที่ประโยคแรกก่อน ประโยคแรกเขาบอกว่าแม่หั่นผักคะน้า แม่หั่นผักคะน้า มันก็จะเรียงไว้อยู่แล้วนะคะว่าประธานก็คือ แม่นั่นเองนะคะ เพราะว่าแม่กำลังทำอะไรอยู่ ก็คือกริยานะคะ กริยาตอนนี้แม่กำลังหั่นอยู่ใช่ไหมคะ หั่นอะไรใครโดนหั่น หั่นผักคะน้านะคะ กรรมก็คือคนที่ถูกกระทำ คนที่ถูกกระทำในครั้งนี้ก็คือคะน้า เพราะคะน้าโดนหั่น เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าแม่เป็นประธานกริยาคือหั่นและกรรมคือผักคะน้านั่นเอง ต่อมาข้อที่2 ประโยคบอกว่า กระรอกกินมะพร้าว กระรอกกินมะพร้าวนะคะ ใครโดนกินก็คือมะพร้าว แต่ใครเป็นคนกิน กระรอกใช่ไหม เพราะฉะนั้นกระรอกเนี่ยเป็นคนกำลังกระทำอยู่ก็แปลว่าเป็นประธานนะคะ ทำอะไรอยู่กริยาของเขาก็คือเขากำลังกินอยู่ กินอะไรใครโดนกิน มะพร้าวโดนกินนะคะ มะพร้าวโดนกิน ต่อมาข้อ 3 น้องข้ามถนนใครเป็นประธานก็คือคนแรกใช่ไหมก็คือน้องค่ะ น้องข้ามถนน ข้ามเป็นกริยา เพราะว่ากำลังแสดงอาการของการเดินข้าม ข้ามอะไรใครโดนข้าม ข้ามถนนนั่นเอง นี่นะคะ ต่อมาลุงดำงมหอยขม ลุงดำงมหอยขมนะคะ ขีดเส้นแบ่งก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม ใครเป็นประธานล่ะทีนี้ใครกำลังทำอะไรอยู่ ลุงดำค่ะ ลุงดำเป็นประธาน โดยมีกริยาก็คือคำว่างม แสดงอาการว่าลุงดำกำลังงม งมอะไรใครโดนงมหอยขมนั่นเองใช่ไหมโดนกระทำอยู่นะคะ ก็คือโดนหางมก็คือการหานะคะ ต่อมาข้อ 5 ค่ะ นิดดื่มนมรสหวาน นิดดื่มนมรสหวานใครเป็นประธานก็คือชื่อคนเลยค่ะนิดใช่ไหมทำอะไรอยู่กำลังดื่มนมอยู่นะคะ มีกริยาคือดื่ม แต่ใครโดนดื่มนมรสหวานนั่นเอง นมรสหวานแบบนี้นะคะ ต่อมาข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 บอกว่าป้ากวาดหยากไย่ ป้าใช่ไหมป้าเป็นประธานนะคะ แล้วก็แสดงอาการคือการกวาดอยู่ กวาดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วใครโดนกวาด คนที่โดนกวาดก็คือหยากไย่ใช่ไหม ก็จะเป็นป้ากวาดหยากไย่ ต่อมาข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 เนี่ยเขาบอกว่าน้าสอยมะม่วงอกร่อง น้าสอยมะม่วงอกร่อง แปลว่าใครเป็นประธานน้า โดยที่มีกริยาก็คือเขาทำอะไรอยู่เขากำลังสอยค่ะ ใครโดนสอยทีนี้ คนที่โดนสอยก็คือมะม่วงใช่ไหมคะ มะม่วงอกร่อง นี่เลย ปึ๊บแบบนี้นะคะ ต่อมาแมวลายจับหนู แมวลายจับหนู แมวลายเป็นประธานค่ะ นี่มีแมวลายเป็นประธาน ใครเป็นกริยา จับเป็นกริยา จับ ใครโดนจับก็คือหนูใช่ไหมหนูโดนจับค่ะ ก็จะเป็นแมวลายจับหนู ต่อมาในข้อที่ 9 ข้อที่ 9 บอกว่าทหารป้องกันประเทศ ทหารป้องกันประเทศเนี่ยใครเป็นประธาน คนที่กำลังกระทำอาการอยู่ก็คือทหารใช่ไหมเขาทำอะไรเขาป้องกันค่ะ เพราะฉะนั้นป้องกันเป็นกริยา ป้องกันใคร ใครโดนป้องกันอยู่ตอนนี้ ประเทศ ประเทศโดนทหารป้องกันนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ 10 10 บอกว่าคุณยายนุ่งผ้าซิ่น คุณยายนุ่งผ้าซิ่น ประธานก็คือคุณยาย คุณยายทำอะไรอยู่กำลังนุ่งอยู่ นุ่งอะไรล่ะ ใครโดนนุ่งคะทีนี้ ผ้าซิ่นนั่นเองนะคะ ผ้าซิ่นก็คือผ้าถุงคล้ายๆกันนะคะ ข้อ 11 ทีนี้ข้อ 11 แล้วบอกว่า อ้อยวาดรูปผลไม้ อ้อยวาดรูปผลไม้ มีชื่อคน เพราะฉะนั้นชื่อคนเป็นประธานก็คืออ้อย อ้อยทำอะไรอยู่ อ้อยกำลังวาดค่ะ วาดอะไร ใครโดนวาด ตอนนี้คนที่โดนวาดก็คือรูปของผลไม้นั่นเองใช่ไหมคะ อ้อยวาดรูปผลไม้แบบนี้ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ 12 นักเรียนชั้นป 4/1 ร้องเพลงไทยเดิม ประธานก็คือนักเรียนค่ะ นักเรียน นักเรียนอย่างเดียวไหม ไม่ใช่ นักเรียนชั้นป 4/1 มีกริยาคืออะไร กริยาคือคำเดียวนะคะ คำว่าร้อง ไม่ใช่ร้องเพลงนะ เพราะว่าเพลงเนี่ยเขาจะมาอยู่ที่กรรมค่ะ ก็จะเป็นเพลงไทยเดิม เพลงไทยเดิมเนี่ยมันเป็นคำนามชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีกริยาก็คือคำว่าร้อง ร้องแล้วก็เพลงไทยเดิมโดนกระทำอยู่ก็คือโดนร้องอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่าเพลงก็เลยมาอยู่กับคำว่าไทยเดิมนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ในหน้า 66 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ 67 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย